ถ้าพูดถึง Resident Evil ในยุค PlayStation วัน คุณจะนึกถึงอะไรกันคฤหาสน์ผีสิง ตัวละครสุดป๊อปอย่างลีออน หรือศัตรูที่น่ากลัวอย่างเนเมซิสเนี่ย ผมว่ายังไงคนที่เคยเล่น Resident Evil สมัย PlayStation วัน กันมาก่อน ผมว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่คุณต้องจดจำมันได้กันอย่างแน่ๆ แต่นอกจาก iconic ที่น่าจดจำที่ว่าไปแล้ว มีใครนึกถึง Resident Evil Survivor ที่เป็นภาค เอฟ พี เอส กันบ้างไหม ผมว่าก็อาจจะมีแหละเนาะ แต่จะนึกถึงแบบไหน แบบจะสนุกไหม ประทับใจไหม อันนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าสำหรับผมภาค Survivor มันห่วยอะแค่ว่าในความห่วย มันก็ดันมีความสนุกในแบบที่ภาคอื่นเขาไม่มีซะงั้น ดังนั้นเอาเป็นว่าในวันนี้เราจะมาย้อนพูดคุยถึง Resident Evil ในภาคนี้กันครับ ว่าสำหรับผมแล้วภาค Survivor มันจะเป็นเกมแบบไหน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาล่ะ ก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเกมเก่าเล่าใหม่ Resident Evil Survivor ภาคที่ผมนิยามว่าเป็นเกมห่วยแต่ว่าดันสนุกมันจะเป็นเกมแบบไหน มารับชมกันได้เลยครับ โดยปกติแล้ว Resident Evil เนี่ยมันคือเกมที่ทำให้ผมรู้สึกดีกับมันมาโดยตลอด แม้ว่าจะเป็นภาคที่คะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุด หรือแม้แต่ภาคที่คนด่ายับก็ตาม แต่มันก็ต้องมีส่วนดีให้เราน่าจดจำอยู่บ้าง อย่างภาคหกเนี่ย โอ้โห คนล้อกันเต็มเลย แต่ผมดันชอบในส่วนของเนื้อเรื่องมันอลังการดี และแน่นอนครับว่าภาค Survivor มันก็เป็นแบบนั้น คือเกมอ่ะมันห่วย จะเล่นตอนนู้นหรือว่าเล่นตอนนี้มันก็ยังห่วยแตกอยู่เหมือนเดิมแต่กลับกันอะไรที่มันดีในตอนโน้น ตอนนี้มันก็ยังดีในแบบที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้น Resident Evil Survivor เนี่ย สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดออกมาได้ มันก็เลยมีแค่สองเรื่องนี่แหละครับ นั่นคือสิ่งที่แย่และก็ยอดเยี่ยม ขอเริ่มจากสิ่งที่มันแย่ก่อนก็แล้วกัน อย่างแรกเลย มุมกล้อง เอฟ พี เอส คือยุคนั้นเนี่ย เอฟ พี เอส มันอาจจะไม่ใช่ของใหม่แกะกล่องเลยก็จริง แต่มันก็ยังไม่ใช่เกมที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์การควบคุมด้วยจอยแบบในสมัยนี้ ทำให้ Resident Evil Survivor ในช่วงเวลานั้น บอกตามตรงโคตรฝืนจัดเลย เห็นแล้วไม่แปลกใจเลย ว่าทำไม Resident Evil เขาถึงไม่ทำเป็น เอฟ พี เอส ตั้งแต่แรก ทั้งๆที่คอนเซปต์ดั้งเดิมของมัน มันก็ถูกวางแผนมาให้เป็น เอฟ พี เอส แท้ๆอ่ะ แต่ทีนี้เผื่อว่าใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าความ เอฟ พี เอส ของเกมเนี้ยมันแย่ยังไง มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็สำหรับประเด็นหลักๆเลยที่มันห่วย นั่นเป็นเพราะว่าแม้ว่านี่จะเป็น เอฟ พี เอส แต่มันก็ดันเป็น เอฟ พี เอส ที่ผสมผสานความดั้งเดิมของระบบภาค หนึ่ง สอง สาม เอาไว้ อย่างการที่จะยิงปืนเราก็ต้องกดเล็งก่อนยิงแถมตอนเล็งยิงเราก็ไม่สามารถที่จะขยับไปไหนซึ่งระบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นเกมที่เป็น fixed camera แบบภาค หนึ่ง สอง สาม มันก็ยังพอทนใช่ไหมเพราะว่าภาคพวกนี้เราจะต้องวางตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในการเล็งแต่ว่าพอมันกลายเป็น First Person เอาตรงๆมันแปลกตั้งแต่เดินไปยิงไปไม่ได้แล้วแหละครับแต่กับเกมอื่นที่เขาพยายามทำให้เป็น เอฟ พี เอส ในยุคนั้นอย่าง Doom หรือว่า James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนี่ยเขาดันทำได้ไงงงกับ Capcom ไหมล่ะแล้วก็ระบบการเล็งเพื่อยิงเนี่ยมันดันเป็นแบบกึ่งๆ Rail Shooting ซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเล่น The House of the Dead บน Xbox หรือว่า GameCube กันมาก่อนคุณก็น่าจะรู้ซึ้งกันว่ามันบังคับยากแค่ไหนแค่ว่าเกมพวกนั้นเราไม่ต้องมากดเล็งยิงเองแถมเกมมันก็เดินให้เองไงแต่กับเกมนี้เดินเองหันเองเล็งยิงเองเท่านั้นแล้วพอเขาเอาดีไซน์แบบนี้มาให้เราเล่นคนส่วนใหญ่ก็คือไม่พอใจกันครับนอกจากที่จะพิลึกไปจากภาคก่อนหน้าที่เราไม่คุ้นเคยยังไม่พอมันยังมีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมที่ไม่สมบูรณ์แบบอีกและก็นอกจากนั้นมุมกล้อง เอฟ พี เอส เนี่ยมันก็ยังส่งผลไปถึง game design ที่สุดแสนจะพิลึกยกตัวอย่างเช่นการที่ศัตรูจะทำความเสียหายใส่เราได้มันก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อศัตรูอยู่ต่อหน้าเราเท่านั้นไอ้ระบบเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถโกงเกมได้ครับประมาณว่าอ่ะในเมื่อกฎก็คือศัตรูต้องอยู่ต่อหน้าเท่านั้นใช่ไหมดังนั้นหันตูดใส่มาเลยทุกอย่างคือจบถ้าเกิดใครที่รู้ว่าเกมมันทำแบบนี้ได้เกมมันก็จะง่ายแบบง่ายไปเลยคือมุกนี้ทำได้เกือบทุกตัวเลยนะอย่าง Hunter Licker Tyrant คือทำได้หมดเลยเว้นก็แต่ซอมบี้เนี่ยแหละเอออันเนี้ยดีหน่อยเพราะเวลาที่ซอมบี้มันประชิดตัวเราเมื่อไหร่เกมมันก็จะบังคับให้เราหันกล้องไปหาซอมบี้ตัวนั้นทันทีคือในส่วนนี้ผมแอบงงอะว่าทำไมแล้วกับศัตรูตัวอื่นเขาถึงไม่ทำแบบนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดไม่อยากสู้ก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยกันไม่ต้องหันไปมองแบบนี้ก็ได้เหรอหรืออย่างอีกกรณีหนึ่งที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหยิบจับไอเทมก็ด้วยความที่ภาคนี้มันยังเงยขึ้นเงยลงไม่ได้นั่นแหละครับเขาก็เลยดีไซน์ให้ภาคเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะสำรวจหรือว่าเก็บของเราก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการเดินชนมันไปเลยระบบนี้คือโอเคมันง่ายก็จริงแต่บางครั้งมันก็จะเกิดอาการที่เราไปสำรวจโน่นนี่นั่นเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจผมก็เลยมาคิดว่าทำไมเขาไม่ดีไซน์ให้เราก็สำรวจเองไปเลยนะส่วนพวกไอเทมเนี่ยก็ดีไซน์ให้มันวางบนโต๊ะไม่ก็อะไรก็ได้ที่มันสูงขึ้นมาหน่อยก็พอเนี่ยครับพอเป็นการเดินหน้าชนทุกอย่างแล้วมันจะสำรวจเองไปหมดดีไซน์ในเรื่องการสำรวจหรือว่าการค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่มันก็จะหมดสนุกไปเลยและสำหรับเรื่องต่อมาอันนี้ผมไม่รู้ว่าคนที่เคยเล่นเนี่ยจะคิดเหมือนผมกันไหมนั่นคือในภาคนี้มันจะมีความเป็น Survivor Horror น้อยลงเหลือเกินพูดมาแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าฮะมันไม่ Horror เหรอถ้างั้นก็คงจะเป็น action ละสิใช่ไหมคำตอบคือเปล่าครับมันเป็น Survivor Horror นั่นแหละแต่มันดันเป็น Survivor Horror ที่ทำไม่ถึง อย่างแรกปริศนาในเกมนี้ไม่มีเลย โดยที่อุปสรรคในภาคนี้ถ้าเกิดไม่นับในเรื่องของศัตรู มันก็จะมีแค่การหา key item เพื่อปลดล็อกทางไปต่อก็เท่านั้น แล้วการวางไอเทมพวกเนี้ยผมว่ามันไม่มีชั้นเชิงอะไรเลย คือเปิดประตูไปตามทางเรื่อยๆ ก็แบบเจอแล้ว ไม่มีซ่อนอยู่ ไม่มีต้องสังเกต จนผมกล้าพูดได้เลย ว่าภาคเนี่ยเล่นมึนเล่นอื่นแค่ไหนก็สามารถเล่นจบกันได้ทุกคน และสำหรับเรื่องที่สอง ที่เกมเนี้ยมันขาดไปในเรื่องความเป็น Survivor Horror นั่นคือกระสุนปืนพกมันมีไม่จำกัด นั่นจึงเท่ากับว่าภาคเนี่ยคุณจะยิงศัตรูให้หมดเกลี้ยงเลยก็ได้นะ จะยิงแบบยิงทิ้งยิงขว้าง ยิงเล่นยิงทดสอบปืน คือยิงไปเหอะ ยิงยังไงกระสุนปืนพกก็ไม่มีวันหมดให้สักที และถึงแม้ว่าการที่เราจะย้อนกลับไปยังบางพื้นที่ มันจะมีการ spawn ศัตรูกลับมาแบบไม่จำกัดก็จริง แต่ก็ตามนั้นเลยครับ ในเมื่อปืนพกมันยิงได้ไม่จำกัด แล้วเราจะต้องกลัวอะไรล่ะ จริงไหมยังดีหน่อยที่ปืนอื่นอย่างปืนลูกโม่ปืนลูกซองอะไรพวกนี้ มันก็ยังเป็นระบบที่ใช้กระสุนสำรองแบบปกติ นี่ถ้าเกิดปืนอื่นไม่จำกัดกระสุนด้วยนะ เกมเนี่ยกลายเป็นเกมบู๊ยับแน่นอน และสำหรับเรื่องที่สามที่ผมไม่ชอบในภาคนี้เอาซะเลย นั่นคือในภาคนี้มัน remodel เกือบทั้งดุ้น เอาแค่เรื่องเดียวเลยสำหรับหัวข้อนี้ นั่นคือศัตรู อย่างซอมบี้ก็คือเอามาจากภาคสองเลย แต่คืออุตส่าห์เอามาทั้งที ดันเอากลับมาแค่สามแบบเนี่ยนะส่วนศัตรูตัวอื่นก็เดิมๆ มิสเตอร์ X Hunter แมงมุม หมา Licker คือเอาตรงๆเลย มันไม่มีอะไรใหม่เลย จะมีก็แต่ไอทหารอาวุธชีวภาพเนี่ย โอเค ใหม่หน่อย แต่ดันไม่น่าจดจำซะงั้น ทำให้โดยรวมภาคเนี่ย เราก็เลยแทบจะไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ ก็ยังดีที่ Last Boss เนี่ยเป็น Tyrant รุ่นใหม่ไม่ใช่ของเดิม แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ในภาคนี้ เราก็เลยแทบจะไม่รู้สึกถึงอะไรที่มันแปลกใหม่และพอเอาเรื่องที่ผมพูดถึงมารวมกัน ทั้ง game design ที่มันประหลาด ไม่สมเหตุสมผล ของใหม่ก็ไม่ค่อยมี ความลุ้นระทึกก็น้อยผิดกับคอนเซปต์ ผมเลยมองว่าในภาคเนี่ย เอาตรงๆ มันไม่ใช่ภาคที่น่าเล่นเท่าไหร่เลย แถมเอาจริงๆ คอนเทนต์เนี่ยมีน้อยไม่พอ ระยะเวลาในการ end game ก็ดันมาสั้นซะอีก เพราะงั้นข้อเสียเนี่ยผมเลยมัดรวมให้เลยก็แล้วกัน คือเขาทำออกมาไม่ค่อยดี ไม่น่าจดจำ เป็นภาคที่แบบใครที่ไม่เคยเล่นก็ไม่ต้องไปหามาเล่นก็ได้ครับ รู้แค่ว่ามันมีตัวตนอยู่ แล้วก็ไปดู spoil เนื้อเรื่องเอา แค่นี้ผมว่ามันก็เพียงพอแล้ว แต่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 เยอะๆเลย อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับ ว่าภาคนี้มันจะเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน เพราะถ้าเกิดมันไม่สนุกไม่น่าสนใจเลย ผมก็คงไม่อยากจะหยิบมันมาพูดถึง อ่ะ งั้นมาดูข้อดีของมันกันเลยดีกว่า เรื่องแรกนั่นคือแม้ว่าความเป็น เอฟ พี เอส มันจะห่วยแตกแค่ไหน แต่มันก็น่ากลัวใช้ได้เลย เพราะว่า เอฟ พี เอส เนี่ยมันคือการจำลองมุมมองผ่านสายตาของเราจริงๆ ทำให้เวลาที่เราเจอพวกซอมบี้หรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาหาเราในระยะประชิด เราก็จะรู้สึกว่ามันพุ่งเข้าหาเราจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวละคร ทำให้ตอนเด็กเนี่ยผมเลยกลัวภาคนี้พอสมควร คือแปลกดีอะเชื่อไหม ตอนเด็กเนี่ยผมเล่นภาคไหน ผมก็ไม่เคยกลัวซอมบี้เลยสักครั้ง แต่กับภาคนี้ตอนโดนซอมบี้เข้าประชิดแล้วกล้องบังคับให้หันไปหาซอมบี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมใจหวิวแทบทุกครั้ง หรืออย่างอีก moment หนึ่งอย่าง มิสเตอร์ X เนี่ยถ้าเดินนิ่งๆไม่สะเทือนต่อกระสุนแล้วก็เดินเข้ามาชนเลยนี่ก็เป็นอีก moment หนึ่งที่ทำเอาซะผมหลอนซะจนเกือบฝันร้ายอ่ะจริงๆนี่ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งเลยนะที่ว่าในภาคเนี่ยมันจะมี moment ทำนองนี้ค่อนข้างเยอะอย่างภาคสองเนี่ยใครที่บ่นว่า Tyrant มันตามติดกัดไม่ปล่อยสักทีต้องมาลองเล่นภาคนี้กันดูครับ moment แบบสู้สามครั้งติดก็ยังมีให้เห็นและที่สำคัญเลยบางฉากมันไม่ได้เจอแค่ตัวเดียวเท่านั้นโอ้ยจะเกินไปมุ้ยและสำหรับข้อที่สองเรื่องนี้ผมขอยกให้เป็นเรื่อง the best ของภาคนี้เขาเลยนั่นคือในภาคนี้แม้ว่ามันจะไม่สนุกเท่าไหร่ก็จริงแต่มันก็ดันมีคอนเทนต์ให้เราอยากวนกลับไปเล่นซ้ำๆโดยที่คอนเทนต์นี้มันจะมีประมาณว่าในการเดินทางเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่เราต้องเลือกไปต่ออาจจะเป็นจุด A จุด B หรือจุด C ก็ว่ากันไปแค่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหนปลายทางมันก็จะไปบรรจบที่ทางเดียวกันซึ่งถ้าเกิดเราเลือกแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะโกงย้อนกลับไปได้ด้วยนะต้องเดินหน้าต่อเท่านั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งทางเลือกพวกเนี้ยมันก็จะให้รางวัลกับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยอย่างสมมติทางเลือกแรกถ้าเกิดเราเลือกเข้าไปยังโรงพยาบาลเราก็จะได้ปืนพกที่มันยิงเร็วที่สุดในเกมถ้าเกิดเข้าไปผับเราก็จะได้ปืนพกที่ reload ไวและก็กระสุนเยอะหรือถ้าเกิดเข้าไปยังห้องสมุดเราก็จะได้ปืนพกที่ยิงแรงที่สุดแต่ว่าบรรจุกระสุนได้น้อยนอกจากนั้นแล้วอุปสรรคทั้งสามทางเลือกเนี่ยมันก็จะเจอไม่เหมือนกันอย่างทางนี้ไปแล้วอาจจะเจอ Licker ทางนี้เจอ Tyrant ส่วนทางนี้ไปแล้วจะเจอ Hunter เนี่ยครับเห็นไหมว่าเกมนี้มันมีคอนเทนต์ดึงดูดให้กลับมาเล่นซ้ำแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเก็บทุกอย่างแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยขั้นต่ำยังไงคุณก็ต้องเล่นอย่างน้อยๆสามครั้งแถมทางข้างหน้าเนี่ยยังไงมันก็จะได้เจออะไรแบบนี้แน่ๆผมจำได้ครั้งหนึ่งตอนเด็กผมเคยเลือกทางใดสักทางหนึ่งเนี่ยแหละเปิดไปแล้วต้องไปสู้กับจระเข้ยักษ์เฉยเลยเนี่ยครับถึงอะไรมันจะแย่แต่ว่าในความระทึกความแปลกใหม่ในการเล่นซ้ำแต่ละครั้งยังไงก็ไม่เคยมีภาคไหนทำได้ขนาดนี้ แล้วสรุปตกลงแล้วเกมนี้มันดีหรือว่าห่วยกันแน่เอาสำหรับผมคนเดียวเลยนะย้ำนะว่าสำหรับผมผมว่ามันห่วยแต่มันก็สนุกดีตามชื่อคลิปเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีจนเอาไปเทียบกับภาคหลักได้ขนาดนั้นซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่าไอ้สิ่งที่ผมรู้สึกแย่มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นขีดจำกัดของเทคโนโลยีในยุคนั้นซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาดีไซน์ของภาคเนี่ยไปต่อยอดใส่เนื้อหาเพิ่มเข้าไปแล้วก็ใช้ระบบ เอฟ พี เอส คล้ายๆกับภาคเจ็ดผมว่าไอเดียหลายๆอย่างของภาคนี้มันก็ไม่เลวเลยทีเดียวเอาง่ายๆครับไอ้ที่มันแย่น่าจะเป็นเพราะว่าภาคนี้มันมาก่อนกาลเกินไปนี่แหละครับ feel คงเป็นแบบคล้ายๆภาค Outbreak อะที่เมื่อก่อนทำมาเพื่อออนไลน์แต่ระบบออนไลน์โคตรห่วยแตกเลยถ้าเกิดมันเกิดในยุคนี้ก็จะกลายเป็นภาคหนึ่งที่ยอดเยี่ยมไปเลย และในส่วนของภาค Survivor เนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ได้แตกต่างกันจริงไหมหากรีเมคดีๆผสมผสานเข้าไปกับของดีที่มันมีอยู่แล้วมันก็อาจจะกลายเป็นภาคหนึ่งที่ดีติดชาร์ตซีรีส์ขึ้นมาเลยก็เป็นได้แต่ก็นั่นแหละครับอย่าคาดหวังอะไรกับมันเลยเพราะว่าในภาคนี้ยังไงก็เป็นแค่ภาค spin-off ที่แค่ขยายความเนื้อเรื่องไม่ได้สำคัญอะไรเยอะดังนั้นอย่าคาดหวังจะให้มันรีเมคครับเผลอๆหวังให้ภาคหนึ่งมันรีเมคใหม่อีกรอบผมว่าน่าจะเป็นไปได้มากกว่าซะอีกผมเลยคิดว่าภาคเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตำนานต่อไปเถอะรู้ไว้ว่าครั้งหนึ่ง Capcom เคยมีของดีแต่ว่าทำผิดพลาดเยอะไปหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งมันจะ remaster กลับมาวางขายผมว่าผมก็พร้อมอุดหนุนนะนะถือว่าเป็นความยินดีที่จะได้ล้างบาปกันไปแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับเคยเล่น Resident Evil Survivor กันมาก่อนไหมคิดเห็นยังไงบ้างกับ Resident Evil ในภาคนี้อย่าลืมมาแบ่งปันความเห็นกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันอันนี้ขอแจ้งข่าวดีสำหรับแฟนเกม Resident Evil นิดนึงนะครับนั่นคือตอนเนี้ยผมกำลังพยายามทำคลิปใหม่ที่น่าจะยาวพอสมควรเป็นคลิปประมาณว่าเราจะย้อนพูดคุยถึง Resident Evil ทั้งหมดที่ผ่านมาถือว่าเป็นการต้อนรับภาค Requiem ที่กำลังจะมาถึงแต่ว่า Resident Evil เนี่ยถ้าเกิดจะให้มัดรวมทุกภาคเลยมันมีค่อนข้างเยอะผมเลยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยแต่รับรองครับว่าคุ้มค่าที่รอแน่นอนยังไงก็ช่วยอดใจรอกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยจะทำออกมาเสร็จในตอนไหนเพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกมสวัสดีครับ